ดิฉันถ่ายใบเสร็จค่ะไม่ได้ถ่ายรูป ค่ะคราวที่แล้วคุณรูดดิฉันไป2ครั้งนะคะบิล800กว่าบาทกลายเป็น 1,600 กว่าบาทเกือบ 1,700 บาทค่ะ ธนาคารมัวแต่ขอหลักฐานแต่ไม่มาดูกล้องนะคะไม่รู้ถูกลบหรือเปล่า คลิปในมือถือกับภาพนิ่งดิฉันที่ถ่ายใบเสร็จคุณเอาไว้ถูกลบค่ะว่าง่ายๆ ได้ก็ไม่เอาค่ะคุณ ขออนุญาตอะไรฮะดิฉันไม่เคยให้อนุญาตใครค่ะ ดิฉันรูดบัตรซื้อสินค้าตัวเองนะคะกดรหัสก็กดรหัสเพื่อซื้อสินค้าของตัวเองค่ะ ไม่ต้องการแบบว่าไม่ได้ซื้อแต่คิดเพิ่มค่ะคุณ คิดเกินราคายังไม่ว่านะคะ ซื้อไปแล้วของก็ไม่ได้มาตรฐานด้วยค่ะ ซื้อเนื้อหมูไม่รู้ว่าเป็นเนื้ออะไรอะค่ะคุณสินค้า เนื้อหมูกลายเป็นแป้งร่ำอะไรอย่างเงี้ย กินแล้วยวบเลย ดูแต่ข้างนอกเหมือนเนื้อหมูแต่กินเข้าไปแล้วเหมือนแป้งอะค่ะ